โอละนอ บัดนี้ละสาธุสาธุให้ผู้ขาบรรลุสองเก่งเห็นข้อง ขอยกมือทั้งสองเสนอเกตเก่าคุณพระพุทธเจ้ายกไว้เกศา คุณพระธรรมยกมาไว้เหนือหน้าผากคุณพระสงฆ์นั้นหากยกไว้หัวใจ คุณพระศรีรัตนตรัยจงมาไขปัญญาคุณบิดามารดาอุปถัมภ์ปองปลูกสาธุเด้อคุณอาจริยะนั้น มาช่วยผูกโวหาร ปฏิพันธ์คำก่อนให้มีหิงมีวอนให้มีจรมีเล็ง ยามลำนา โอ้ย ละนอ พระคุณเอ๋ย มันยังเพชรอยู่บ่อาย <laughs> มื่อนาขึ้นมาไว้เนาะให้มันเจ้าเพชรสักวันจะขึ้นมาก็ได้เด้อขึ้นมาก็ได้ <laughs> แม่นว่าเด้อคำเด้อสาธุเด้อข้าขอวันท่านนอมสาธุเด้อข้าขอวันท่านนอมจอมไตรไว้กระหม่อมให้มายืนล้อมตนข้าจันไล่พระบัดไทยโลกนาถหน้าโถทั้งธรรมโมให้เหลื่อมงำความกังสังโฆเจ้าอรหันต์ได้มาซอยมาลิงลำขอมาคอยปองปีนปองมาซอยปองปองปลูกความคิดแนวทางผิดให้ปั้นแปรไขเก่จะได้แว่ลงสอนมาสนที่ทางปอง ทางปองเห็นข้องครบถวนมอนได้แต่เขาล้างมือนี่ตั้งอ่างอ่านถึงคุณมือนี่ตั้งอ่างอ่านถึงคุณเป็นจังบุญใส่ย้อนได้ซอยอดนความเบาคุณโนเจ้าบิดาพ่อเปให้มาซอยเกย่ำข่าว่าไปพี่เศรษฐไทยคุณแห่งอาจารย์ข่าขอวันวอนนบใส่เนื้อเสียนไวเสียงนั้นเด้อเสียงให้ไว้ว่าเหี่ยวสมองเปี่ยวเปียวเก่ง เปี่ยวเก่งให้คนซาเป่งเป่งลือลำไฟลำทุกทุกกำจะต่อยต่ำยอมเขาจาได้เงาซึมส่งให้ลงใจอะไรเงาเสียงนั้นเด้อเสียงให้ลำเป็นสาวมาดังดีตุ่มเตินเสดินและฟอนกวยหย่อนอ่อนงามในดีเบิดแม่จากคุณถูกกำคือต่ำพอคู่สอนให้มีวอนมีแวว มีแววเอวเพิ่นเดินย่องเสียงนั้นเด้อเสียงให้ห้องไปหน้าแม่ดึกมาแหงติวแหมันจูบจิ้วจิ้วหวานจอลอยหูสับลูกคู่ลงใส่จังว่าจะมีข้ามีขันให้ลัดเลี้ยงเสียงตนสำนวนกวดให้มีสัมผัสสอยนวันพ่อยตองสุทธิโจทย์ทำและแก้เปได้ดังไม้ทุกขอบข่ายฝูงหมู่คนฟังทุกขอบข่ายฝูงหมู่คนฟังให้จับง้างหลงนางทรงยืนสื่อสาธุเด้อให้คือคำตังผู้นางอายุทรงให้ปันหงเหมือนผาจาไพ่พื้นหนุนเขาว่าปากเว่าให้มีผู้กุณาอาปากเว่าให้มีผู้กุณาไม่เมตตาสมพรแก่คนทั้งข่ายชายหญิงล้วนมวลชนหนุ่มแท้ขอให้แลลำจองมองข้าผู้เดียวเดี๋ยวดูไอ้บักสายย่นเธอโอ้เอาผู้สาวเห็นได้เซอ ได้เซอวินง่วงปกสัน แน่ ห่าวแท้ถือฝนไม่บ่ ยังเผ็ดอยู่เอาเดี๋ยวผมเบาซะก่อนสัน จะท่านฝ่าวล่ำ ก่อนเดินสิบนิ้วกับผมสายยนจิตธรรมขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ผู้ฝ่าวัดผู้ฝ่าว่าผู้ดำรงซึ่งพระศาสนาผู้เพิ่นเป็นเนื้อหน้าบุญของโลกสิบนิ้วของผู้ขาพร้อมทีมงานขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลผู้รักษาพระศาสนาทั้งปวงขออย่าได้ตำหนิติเตียนแก่ลูกแก่เต่าขออย่าได้ใส่กรรมทำโทษแก่ลูกแก่เต่าลำในวัดอย่าให้ผู้ขาเป็นกรรมลำในถ้ำอย่าให้ผู้ขาเป็นบาปขอกราบอโหสีน้ำพระคุณเจ้าทุกลูกทุกองค์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลผู้รักษาพระศาสนาทั้งปวงต่อลอกลงมาขอกราบไหว้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่น้องทุกท่านเอื้อยอายชายยิ่งโดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านบ่อบุของเฮาหรือว่าบ้านไก่ชิดติดกันมิตรบ่แค้นแฟนหมอลำบ้านน้อยหอยบ้านใหญ่บ้านไก่ทัดลัดเลี่ยงข้าราชการพ่อข้าประชาชนทุกหน่วยงานวายเบิดครับ ผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เสผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ววายเบิดสุคนครับ วายอยู่ถึงหันก็สมมุติว่าวายเบิดสุคนเด้อแม่เด้อ ขั้นไหนผมสายยนลงไปวายที่ละคนที่ละคนคือผู้แทนมันสิบ่ได้ล่ำมันสิแจ้งก่อน <laughs> ฉะนั้น <laughs> วายอยู่เทิงหันก็สมมุติว่าวายเบิดสุคนวายนี่วายเพื่อหยังบัดนี้วายเพื่อความผิดความพลาดลูกหลานทีมงานเบิดสุขูสุคนคุณแม่เคยล่ำดีมาแล้วลอยห่านพันห่านล่ำขี่ลายมาแล้วก็ลอยห่านพันห่านคือกันมามือนี้จักสีดีสีซัวขึ้นอยู่กับพี่กับน้องขึ้นอยู่กับพ่อกับแม่ผู้ให้แรงเชียร์ผู้ให้แรงใจผู้ให้การสนับสนุนแก่หมอลองหมอลำแม่นล่ำดีฝากฝากกะสร้างหากว่าพี่น้องบ้านเฮาบ่ให้แรงเชียร์บ่ให้แรงใจบ่ให้การสนับสนุนก็ดีไปบ่ได้ดังไปบ่ได้ฉะนั้นหมอลำเพิงผู้ฟังตัวแม่ ผู้ฟังย่องว่าดีจังดีผู้ฟังย่องว่ามวนจังมวนสีมวนเองดีเองนั่นเป็นไปบ่ได้ฉะนั้นลูกเต่าเล่าหลานจังบ่รับรองห้องโตว่าสิเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หายดีพี่ผอมจังได้กระสร้างล่ำมวนไก่ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานบ้านบ่อบูเฮาล่ำบ่มวนไก่ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานของพี่น้องคือเก่าเด้อแม่เด้อฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันโบราณว่าฮักกันไว้ดีกว่าสั่งกันเพิ่นว่าน้ำเพิงเรือเสือเพิงป่าบิดาเพิงลูกเต่าคนเฒ่านั่นเพิงหลาน เออ สมัยก่อนนั่นผู้เฒ่าเพิงหลาน สมัยนี้หลานเพิงผู้เฒ่ามันกลับกันครับ หัวดำเป็นผู้ออกหัวงอกเป็นผู้รับผิดชอบ แถวบ้านบ่อบูมีอยู่บ่ บ้านข่อยคือหลายแท้ <laughs> มิฉะนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องเพิงลูกบ้านจังอยู่กันเป็น เน้นต้องอาศัยพระพระก็อาศัยเน้นออกตนค้นคำล่ำมาใส่ลุงป่าคนฟังนั่นทุกเหล่าล่ำมาใส่หมู่เจ้า แค้นพร้อมนั่นพำกัน เออเหตุฉะนั้นเพิ่นจังว่าสามัคคีตัวแม่สามัคคีสามัคคนังตะโปสุขโขแปลว่าสามัคคีพ่ายสุขมันแม่งแข็งกล้านั่นซาลืออย่าได้ถือความหายอย่าได้ถือความหายเอาใจโตตีมูให้คิดดูเบิ่งถอนโอ้ยหลานเว้านั่นบอนจริงผู้ฟังเอ้ย โอ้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 ยนี่นา อ้าวหักกันไว้ดีกว่าสร้างกันเนาะแม่เนาะอาบดีร่ำบวยโชคบวยชัยให้เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นผู้มาแจกเขาแจกของนะครับพี่น้องก็ได้รับทั่วหน้ากันก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญธรรมาค้าขึ้นร่ำรวยร่ำรวยพี่น้องผู้มาฟังล่ำก็คือกันขอให้มีความสุขความเจริญนะครับขอให้ธรรมาค้าขึ้นนึกคิดอันใดขอให้สมปรารถนาทุกประการนะครับ แม่นว่าเด้อคำและสาธุเด้อศรัทธาพ่อแม่สาธุเด้อศรัทธาพ่อแม่ผู้มีใจกาแก่อกอ้อมบาลีทันผู้มีศรัทธาจากข้ามิจิตป่าศรัทธาเริ่มใสในบุญมีนั่นละมีเมตตาการุณทำท่านการชอบการชอบท่านทำถูกลำบอก ลำบอกของพระสัมมารักษาศาสนาหีดข้องแต่เก่าเด้อแม่นเด้อบ่มีสูญเสียเป่าดอกท่านท่านไป ขอนั้นล่ะขอจะให้ใจใสเป็นบุญนั้นเลิศบอกนั่นเด้อบอกว่าได้ไปเกิดไปเกิดคักแน่เมืองแม่นอย่าไปความหวังเห็นหรือความตันทีเด้อแม่เด้อปรารถนาเอาทีสุขานั้นตังได้นั้นแล้วได้แก่นิพพานนั่งซึ่งสุขยิ่งยอดยิ่งยอดด้วยจะเทียงสับปอดสับปอดละบ่ห่วงอะไรที่เจ้าท่านลงป่ามาน้อยอะไรกันสร้างทานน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 าท่านนั่นเด้อละวัตถุต่างๆเข้านำปูปลาขอให้ปรารถนาเอาเด้อหมุดเจ้านิรพันเป็นเขาคือใจคิดอันปัจจัยท่านเด้อแผ่นเทือนนี้เทือนนี้เทือนเดผลอยู่ซอยสู้สาธุนเด้อเทพดาพุนรู้สาทุนเด้อเทพดาพุนดูให้หลิงสองยันทีเป็นสักขีพิญญาณทินยระวังท่านไปแล้วสาธุนเด้อแม่ธรณีแก้วเห็นดีโดยชอบบุญนั้นนาละประกอบแก่กาลุงป้าแต่งท่านของที่ท่านหมายมอบลงไปให้ใจใส่ มอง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 ดามานีโชคแก่พระอินทร์เนมเห็นเหลวผลท่านบ่ได้ตำเขียนใส่แผ่นท่องคำจาหลึกลงซึมใบบ่มีให้เสื่อมสูญชาติอาพุทธนาคตเป็นผลชาตินาพุทธนาคตเป็นผลจะนำดนมาถึงแน่นอนตอนไทยลุงเอ้ยลุงเสียได้ไรเลินหน่อยจะผลท่านแล้วแต่มีนั่นเด้ออีหยังบางแน่บุกไว้แล่นดอยแค่พาคำเพ่งเงินบาดเป่งหูเวงทองคำท่านของขาวดื้อดำเครื่องกินฉันเขียวถ้าเขาเดียวเดินจับปังเนาโยนสมเมอสาธุนเด้อขอให้เจ้าได้เจ้าได้ผลนั้นอย่าเสีย สาธุเด้อพี่น้องผู้ท่านบาดและเบียเฟืองหนึ่งสลึงไพมีจิตใจศรัทธานันทีมาย่อมวลมวลท่านนั้นอย่าพากันคิดประมาทให้คือฝนหยาดจากฟ้ามาพื้นเจ้าแผ่นดินลิ้นเธอน้อยก็หักคอยไหลเองถึงถึงมากะเราเต็มคือเบาอุปมาบุญเจ้าท่านไปนิดหน่อยท่านไปเทือละหน่อยหลายครั้งนั้นตืมกัน เออหลายเทื่อนั้นก็หากใหญ่เป็นผลอุปมาคือโพ่นปวกแปงแห้งน้อยบ่มีถอยเพี้ยนเกลือกุนรังตั้งแตงเจ้าท่านเงินบาทแบงก็คือดามแม่นดังกัน เออเหตุฉะนั้นให้คิดนำเอาเด้ออย่าสิเผลอลืมท่านที่ทำไปแล้วท่านท่านนี้คือเป็นบารมีแก้วท่านั่งให้ตั้งต่อย่อเมื่อเอาเด้อพอย่อเมื่อเอาเด้อแม่ให้ใจใสเทียงมัน โอ้ยท่านนั้นอย่าเยียงไหวสถาเออเออ โอ้โอ้โอ้ยนี่นะ หมอนี่คือลำมวนเถอะวะ
โอ้ยไปย่องสักวันแน่
ถ่ายเพิ่นย่องเพิ่นบ่ย่องเนาะนางเทียงถี่รี่มันฟังเทศ ย่องก็เองตัวใหญ่เป็นบ่าวล่ะนอนาง อ่ะ หูละละว่าลำมวนบัดนี้ใส่ดนตรีเบิ่งเออใส่ดนตรีเบิ่งสิถือเข้าเจ้าบ่บัดนี้ ซิมซิมเบิ่งบัดนี้ซิมซิมคือซอยจูนี่แหละคันมันแซ่บเขาก็ลุยเลยบัดนี้ ไว้โชคไว้ใช่ ให้พ่อแม่พี่น้องบ้านบ่อบูเฮา ไว้โชคไว้ใช่คณะเจ้าภาพเจ้าศรัทธาที่จ้างหมอลำให้พี่น้องฟังมือนี้จ้างหมอลำให้พ่อให้แม่เฮาฟังมือนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญธรรมาค้าขึ้นร่ำรวยร่ำรวยนะจ๊ะนะจ๊ะ วันนี้เจ้าภาพสดใส วันนี้เจ้าภาพสดใสดีอกดีใจชายย้อยได้ทำบุญไม่นอจะว่าเป็นพัน เป็นหมื่นข้าวน้ำสัมปลาอาหารสุราราบรื่นเงินแสนเงินหมื่นท่านบ่เคยเสียดาย ท่านหวังเอาบุญนี้ความบาบุญชั่วเลวทั้งหลายไม่เสียดายเพราะคงหวังด้วยสร้างบารมี หวังได้ไปเกิดประเสริฐพ้นได้เวจีเจ้าภาพท่านนี้จึงได้ทำบุญทำทาน สาธุให้ได้ดังใจหวัง ทานยังให้ได้ดังใจ อ่าน ด้วยเดชเททำบุญทำทาน ดังที่ต้องการท่านปรารถนา ใจ เอ่ย บุญเอ๋ยพามีเงินล้านบุญเอ๋ยเราพามีเงินล้านผลท่านพาได้เงินหมื่นบุญตื่นตื่นศรัทธาราบรื่นพาขึ้นสู่สวรรค์ กลางคืนกลางวันจะมีไว้วันต่ออันตราย สำบายขอจงอย่าได้เกิดที่โลกา ความขิวความโกรธที่พิโรธนานาอย่าได้มีมาเพื่อให้เป็นกังวล ความจนหายไปเบิดแล้วความจนหายไปเบิดแล้วอย่าลืมแนวอันนี้เด้ออย่าความเมตตาให้เธอเอาแม่ป้าไปหน้าแม่นอย่าลืมจะซ้ำจะเติมคนจนคนต่ำถ้าเฮามีกรรมดอกเด้อทาน ทำทานที่ได้เห็นทันตา นั่นคือพระลาครั้งเมื่อตินนบาลเพราะแรงเงินบาทก็อาจสมที่ต้องการเทพไทยบันดาลท่านพร้อมกันโม ทนา ศรัทธาหัวใจเต็มร้อยศรัทธาหัวใจเต็มร้อยท่านหน่อยก็ยังได้บุญใหญ่มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นใดมือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นใดท่านไว้ตั้งว่าแสนถ้าเอาความแม่นใดบุญหลายกลัวศรัทธาบอกกลัวเพิ่นใจกวง เจ้าภาพเจ้าศรัทธาเพิ่นใจกวงใจขวงเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน อยากให้พี่น้องมวนซืนโฮแซว จ้างสายยนท้องแปดในพี่น้องฟังแบบมวลมวล จ้างหมอลำให้พี่น้องฟังมือนี่เบิดแปดหมื่นเก้าหมื่น โดยบ่คิดเงินน้ำพีน้ำนองจักบาทขอให้เจ้าภาพร่ำรวยร่ำรวยทำมาค้าขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ จ้างหมอลำให้พี่น้องฟังมือนี่เบิดแปดหมื่นเก้าหมื่นฮอดมืออื่นให้ไหลมาเทมาจักแปดแสนเก้าแสนเด้อเจ้าภาพ เจ้าศรัทธาผู้จ้างหมอลำให้พี่น้องฟังนะครับ ทำทานที่ได้เห็นท่านตาม นั่นคือพระ ครั้งมตินบาลขอแรงเงินบาทก็อาจสมที่ต้องการเทพไทยบันดาลท่านพร้อมกันโม ทนา ศรัทธาหัวใจเต็มร้อยศรัทธาหัวใจเต็มร้อยท่านหน่อยก็ยังได้บุญใหญ่มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นใดมือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นใดท่านไว้ตั้งว่าแสนถ้าเอาความแม่นใดบุญหลายกลัวศรัทธาบ่กลัวเพิ่นใจ กวง เจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้ใจกวงใจขวง เงินคำกำแก้วท่านไปแล้ว เสียไปแล้ว ขอจะได้บกจกจะได้ลงให้คำพูดหนุนคืน ขอให้มีเงินแสนเข้าบ้านมีเงินล้านเข้ามือสวนสวนเด้อ ใช่ โยใช่ โยใช่โย เอาขอเสียงดังๆให้เจ้าภาพหน่อย ขอบคุณครับ ทำทานที่ได้เห็นท่านตามนั่นคือพระ ครั้งมตินบาลขอแรงเงินบาทก็อาจสมที่ต้องการเทพไทยบันดาลท่านพร้อมกันโม ทนา ศรัทธาหัวใจเต็มร้อยศรัทธาหัวใจเต็มร้อยท่านหน่อยก็ยังได้บุญใหญ่มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นได้มือนี่แม้ศรัทธาเพิ่นได้ท่านไว้ตั้งว่าแสนถ้าเบาความแม่นได้บุญหลายกลัวศรัทธาบอกกลัวเพิ่นใจ กวง เพิ่นใจกว้างใจขวาง ซื้อของมาแจกพี่น้อง ตั้งวัดสามขั้นรถสิบล้อ ปีหน้าเอามันหาขั้นสิบล้อไปเลย ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินแสนเข้าบ้านมีเงินล้านเข้ามือทุกวันทุกวันเด้อ ขอบคุณครับคนสวย เอาฟังอีกหนึ่งผลงานก่อน เมื่อคืนนี่คอยฝันได้ไหม คอยฝันเห็นผู้สินกระโปรงแดงๆนี่ละ เจ้าจะคู่บอกว่าคอยฝันเดียวใด <laughs> เดี๋ยวสิแปลความฝันสู่ฟัง โอ้ได้เงินบ่ไอ้โอ้ขอบคุณเลยขอบคุณเด้อคนสวย ขอให้ร่ำให้รวยทำมาค้าขึ้นนะจ๊ะ ที่ฝันเห็นเจ้ามานานที่ฝันเห็นเจ้ามานานที่ฝันเห็นเจ้ามานานก่อนเห็นตาว่า ว้าวโอ้โอ้ทั้งพี่ <laughs> โอ้ โอ้แสดงว่าตาคอยไล่เออคอยฝันเห็นผู้นี้ละผมเป็นผู้นี้ <laughs> คอยลืม ที่ฝันเห็นเจ้ามานานที่ฝันเห็นเจ้ามานานก่อนเห็นตาบาดพี่เจอในฝัน ครับขอบคุณครับเสียร่ำรวยเด้อเสียเด้ออยู่ดีมีแห้งค่อยแข็งคือดามเสียมสาธุ ที่ฝันเห็นเจ้ามานานก่อนเห็นตาหวานพี่เจอในฝันฝันว่าได้นอนนำกันเบิ่งแน่ล่ะ ฝันเข้าข้างเจ้าของครับ <laughs> ฝันว่าได้นอนนำกันอยู่กินหลายวันเธอฉันเพียงคู่ที่ฝันได้อยู่กับนางคน นี้ ฝันว่าได้เป็นสามีฝันว่าได้เป็นสามีได้เห็นของดีทุกอย่างแล้วนะว้าว ฝันว่าได้เป็นสามีฝันว่าได้เป็นสามีได้เห็นของดีทุกอย่างแล้วนามฝันอยู่รวมหอชายคามฝันอยู่รวมหอชายคากับแม่วันตาเป็นปีปักแต่มาหลับนอนกับน้องตั้งนาน ฝันว่าได้ลูกผู้หญิงฝันว่าได้ลูกผู้หญิงชื่อว่าน้องคิงกับแม่ตะวันจนลูกเขาอนุบาลจนลูกเขาอนุบาลกับแม่ตะวันเป็นปีมาก่อนแต่มาหลับนอนกับน้องตั้งนาน อยากให้ฝันเป็นอิหลีอยากให้ฝันเป็นอิหลีจะได้คนดีเหมือนดังในฝันโชคร้ายหรือดีช่างมันโชคร้ายหรือดีช่างมันหากเป็นเหมือนฝันสตังไม่ต้องไม่ต้องออกแรงเสียเงินเสียทองไม่ต้องออกแรงเสียเงินเสียทอง ใช่ฝันใช่ฝันเห็นน้องใช่ฝันใช่ฝันเห็นน้องจนหมดสูนแนวแล้วละเด้ออุ่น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 พี่ฝันเห็นคุณจนเบิดทุกทีในหม่องแม่นทางกายงามไหลไอ้อ้า งามไหลไอ้ฝันเด่นสิ้นของทั้งในเด้อเจ้าทุกตอนทุกตอนทุกตอนละไปตาอ่อนซ่อนสานอแท้อ้า โอ้ย ไปลืมไปนึกว่า อยากให้ฝันเป็นอีหลีอยากให้ฝันเป็นอีหลีจะได้คนดีเหมือนดังในฝันโชคร้ายหรือดีช่างมันโชคร้ายหรือดีช่างมันหากเป็นเหมือนฝันสตังไม่ต้องไม่ต้องออกแรงเสียเงินเสียทองไม่ต้องออกแรงเสียเงินเสียทอง ใช่ฝันใช่ฝันเห็นน้องใช่ฝันใช่ฝันเห็นน้องใช่ฝันใช่ฝันเห็นน้องจนเบิดสู่เร็วเร็วละเด้ออุ่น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 ที่ฝันเห็นคุณจนเบิดทุกทีในหม่องแม่นนางกายงามไหลไอ้ฝันเห็นสิ้นของทั้งในเด้อเจ้าทุกตอน ทุกตอน ทุกตอนละไปตาอ่อนซ่อนสานอแท้ๆในเรื่องแม่นเรื่องฝันแนวสองอันในเสือในเสือในเสือมันคือความฝันนะมันใหญ่บอกคอยพ่อปานกองซีนพูดหาลอยว้าว พ่อปานกองซีนพูดหาร้อยหรือซีนพูดละพันจังหวัดมันเด้อของทางไทยจังหวัดมันเด้อของทางไทยแผนที่เมืองไทยเด้อกับปทปทปททวีปยุโรปเอเชียบอกไกลแนวนั้นจะเป็นใหญ่ลายเอามือไปใบไปงุมเอามือไปใบไปงุมเอาสองมืองุมเด้อกับปทัวปทัวปทัวพี่ใดเป็นผัวสาเนาะบอกนอสาแท้ตั้งแต่ฝันแท้นานี่นาคนไข้นา เป็นน่ะเป็นคนไข้นี่นะ เป็นน่ะเป็นคนไข้นี่นะท่านคือฝันมา ที่จำได้ แต่ในความฝันน่ะมันใหญ่อีหลีเลย
คือกล้าตัวพี่ตัวน้องวะ ไปฝันตอนใดเมื่อคืนรับน้ำกันเมื่อคืนฝันกลางเว้นบ่ ฝันกลางเว้นคนสิเสียอยู่ กลางคืนน่ะบ่ได้ฝันดอก
ลงหานมากข่อยก็นอนนี่ นอนข่อยก็เลยฝันท่านดอก เป็นได้พี่น้องแนมขึ้นมาทั้งงานผู้สาวผมงามบ่ เป็นได้เสียผู้สาวข่อยงามบ่เสีย <laughs> ว่าเป็นดาราพุ่นเด้อ วันนี้มาเห็นดาราวันนี้มาเห็นดาราทั้งสุดสายตาสายยนไหล จับแก่รุ่นแม่รุ่นยายจับแก่รุ่นแม่รุ่นยายจะก็งามไหลเหมือนดังคนหนุ่มพี่นี้ตกหลุมรักคนสูงวัยพี่นี้ตกหลุมรักคนสูง วัย หาเอาเมียหาเอารุ่นนี้ มันจะมีเงินเดือน รุ่นบ่มีเงินเดือนอย่าไปแต่ต้องรุ่นนี้ <laughs> เจ้าอยากได้หยังอยากมีหยังสั่งเลยสั่งเลย